สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubblegum Channel กันด้วยนะคะ เย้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 ก็เนื่องจากมีน้องๆถามมาว่าพี่คะ ตอนเราสร้างต่อทอเสร็จแล้วเราใส่อีเมลแล้วรหัสผ่านนี้เราต้องใส่ยังไงบ้าง บางคนก็ใส่แล้วมันก็ไม่ได้นะคะ พี่ก็จะมาสอนน้องๆใส่รหัสกันนั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปที่เมนูเนาะเพื่อไป logout นะคะ เมนูแล้วก็กดที่การตั้งค่า แล้วก็กดที่โปรไฟล์พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ logout ทุกครั้ง เราต้องจำอีเมลของเราได้ อีเมลของตัวที่เราเล่นอยู่ได้ แล้วก็รหัสผ่านด้วยนะคะ แบบถ้าใครจำอีเมลไม่ได้นะ ก็ให้กลับมาก็กดไปที่บัญชีนะคะ เพื่อทำให้มันง่ายเนาะ ก็จำรหัสผ่านให้ได้นะคะ ก็จำอีเมลให้ได้ด้วยนะ พอเราจำได้แล้ว เราก็กดไปที่ log out เลยค่ะ เพื่อจะไปสร้างอวตารตัวใหม่นะคะ การสร้างอวตารนะคะ สามารถสร้างได้จากการใช้บัญชีของ LINE ใช้บัญชี Facebook Twitter หรือจะเป็น Apple ก็ได้นะคะ ส่วนพี่นะจะล็อกอินแบบนะ ซึ่งการล็อกอินแบบนี้จะเป็นการใช้อีเมลนะคะ เสร็จแล้วก็กดเล่นนะ เขาก็จะมีขึ้นมาประมาณนี้ก็กดไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นนะคะ กดสร้างอวตาร อันนี้เนาะพี่ก็จะสร้างเป็นต่อทอนะคะ ต่อทอจุดหนึ่งเสร็จแล้วก็กดสร้างเรียบร้อย เขาก็จะ congratulation นะคะ ให้เพชรมา 10,000 เพชร ก็กดเริ่มเลยค่ะ ก็รอสักพักนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ ก็น่าลงทะเบียนบัญชี เราก็จะมาดูกันว่าถ้าเราไม่ลงทะเบียนเราจะพลาดอะไรไปบ้าง หากไม่ลงทะเบียนบัญชีแล้วลบแอป ข้อมูลอวตารของคุณทั้งหมดจะหายไป เมื่อส่งหัวใจผู้รับจะไม่ได้รับโบนัส gem นะคะ gem ก็เพชรนั่นแหละ และไม่สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้ ไม่สามารถตั้ง circle และเป็นหัวหน้า circle ที่เข้าร่วมได้ ไม่สามารถสะสมคะแนนและรับรางวัล circle ได้นะคะ ก็คือการลงทะเบียนนี้สำคัญมากเลย เราก็จะไปลงทะเบียนนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่ก็ขอไปตั้งอีเมลนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะว่าอีเมลนี้ทำยังไงก็กดไปที่ตัว i นะคะ พี่ก็จะขึ้นคลิปให้นะ พอเราใส่อีเมลแล้วนะคะ มาดูที่รหัสผ่าน รหัสผ่านนะคะ เขามีเงื่อนไขว่า password ต้องประกอบไปด้วยตัวอักษร 8 ตัวขึ้นไป และมีตัวอักษรต่อไปนี้มากกว่า 2 ชนิด ก็ได้แก่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลข และตัวอักษรพิเศษนะคะ ซึ่งตัวอักษรพิเศษพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้อะไร แต่ที่แน่ๆก็ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษแน่ๆเลยนะคะ มาใส่รหัสกัน อันนี้สูตรแบบง่ายมากเนาะ ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไปก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ พี่ก็จะใส่เบอร์ที่พี่ไม่ใช้แล้วเนาะ แล้วก็ตามด้วยตัวอักษร1ตัวนะคะ พี่จะใช้เป็นตัว W ตัวนี้นะคะ ก็ลองดูกันว่าจะใช้ได้ไหม ก็คือใช้ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรของพี่นะที่พี่ใช้ประจำเนาะ สูตรอื่นพี่ก็ยังไม่เคยลองนะคะ ถ้าใครมีสูตรอื่นก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่อง BoubleGum ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ